เอาช่วงนี้เป็นไงบ้างลูก
ช่วงนี้หมายถึงว่า
เออ
งานหรือว่าชีวิตประจำวันหรือว่าอะไรฮะหรือว่าทั้งหมดเลย
รวมรวม
รวมๆก็ดีครับดีดีช่วงนี้เหมือนแบบจัดสรรเวลาชีวิตได้ครับจัดสรรเวลาตัวเองได้ก็เลยเหมือน
อืม อืม
happy ในการที่จะแบบเอ้ย manage เวลาของส่วนตัวเวลางานเวลาเจอเพื่อนเวลาดูแลที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า กับภาระลูกสองตัวเป็นไงบ้าง
ภาระลูกสองตัว
<laughs>
<laughs> คืออย่างนี้พอยิ่งโตขึ้นถ้าอัปเดตจากรอบที่แล้วนะยิ่งโตเรายิ่งยิ่งแบบเราต้องยิ่งให้เวลาเขาเยอะขึ้นเพราะว่าเขาจะมีความแบบเหมือนเขาจะเข้าใจเขาจะรู้อะไรหลายๆอย่างมากขึ้นครับแล้วเราแบบ
เออ อืม
เราปล่อยปล่อยเบลอเหมือนเมื่อก่อนมากขนาดนั้นไม่ได้แล้ว
อ่า
แต่สมมติแต่ก่อนผมปล่อยทิ้งไว้สักสองชั่วโมง
อ่า
นั่งดูหนังดูอะไรเงี้ยได้อยู่ตอนนี้ไม่ได้แล้วคือทุกๆสิบห้านาที
ต้องต้องเล่นตลอดเวลา
ใช่หรือแบบอย่างผมดูบอลยูโรเงี้ยตอนกลางคืนเขาก็นั่งดูด้วยนะพี่
อ่า เอาจริงเหรอ
ใช่เขานั่งดูด้วยแล้วสักพักหนึ่งเขาก็จะหันมามองหน้าแล้วก็จะต้องอ่านแล้วว่าเอ๊ะมองทำไม
เออ
อ๋อปวดฉี่
เออ
ต้องพาไปฉี่อ๋ออยากเล่นด้วยอ๋อเดินมาอ้อนอะไรเงี้ยคือถ้าเป็นตอนเด็กๆอาจจะยังไม่ไม่มีอะไรแบบนี้มากเท่าไหร่ใช่ครับ
แล้วเราศึกษาวิธีของเขายังไงว่าเอออันเนี้ยเขาแสดงอาการแบบนี้เขาต้องการอะไรศึกษายังไง
เออเอามองกลางลูก
โอ้
จ้องหน้าไหมเขาจ้องหน้า
เอามองกลางลูกเอามองกลางเออ
ใช้ใช้ใช้การศึกษากับการที่ผมอยู่กับเขา ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยดีกว่า
แม่หมาแม่หมาไม่อยาก
เออ
คือผมไม่เคยมีเลี้ยงสุนัขไม่เคยเลี้ยงสัตว์ไม่เคยเลี้ยงอะไรเลยแล้วผมไม่รู้เลยว่านิสัยเขาเป็นยังไงครับแล้วก็ดูตลอดเลยว่าอ๋อตอนนี้อย่างอย่างอย่างน้องโกถ้าเวลาปวดฉี่น้องโกจะเดินมาหน้าประตูแล้วก็จะมองมองชะเง้อชะเง้อหันมาหาเราบ้างอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นเด่นก็คือสมมุติว่าอ่ะบ้านผมมี living room ตรงนี้สองอันใช่ไหมสมมติผมนั่งอยู่ตรงนี้อ๋อขอโทษครับ
โอ้
เจมเป็น
จี เอ็ม ที วี ด้วยไว้ตรงไหนได้บ้าง
ทีทีวีด้วย
ได้
อะไร
เอาตรงตรงนี้ได้ไหมขออนุญาตครับ
ได้ไหม
ได้ไหมอ่ะ
หนูถือไว้เลย
ถือไว้ก็ได้
อ่าโอเค
ถือไปเลยเอาถือไปเลยลูกเออยังไงพี่ถาพี่ถาได้ซีรีส์อีกเรื่องหนึ่ง
โอเค อ่ะอยาก <laughs> สวัสดีครับพี่ทา
เอาเอาลงนิดนึงเอาลงนิดนึง
ได้ได้
เออ
ก็ก็สมมุติว่าน้องโกเวลาเขาปวดฉี่เขาก็จะแบบเหมือนมองกระจกนอกบ้านแล้วก็มองออกไปเพื่อที่ให้เราพาไปแต่อย่างเด่นสมมติว่าผมนั่งอยู่ตรงนี้นั่งดูทีวีอยู่ตรงนี้จะเนียนค่าของเล่นอันหนึ่งแล้วก็เดินหายไปรู้แล้วว่าไปฉี่เข้าใจ
เออ
feel ไหมว่าแบบสมมติผมดูบอลอยู่เงี้ยผมก็จะต้องเหมือนแบบอีกตาหนึ่งอะมองหมาตลอดว่าจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ไม่งั้นก็จะได้รับผลตอบรับกลับมาเป็น
อย่างเวลาเรา
ฉี่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เวลาเราออกไปข้างนอกมันแบบอยากจะกลับบ้านเร็วขึ้นไหมคะพอแบบว่า
มันอยากจะกลับบ้านเร็วขึ้นไหมก็จริงๆถ้าเป็นงานเป็นอะไรเงี้ยเราก็มาทำงานให้เต็มที่แหละแต่พอไม่ใช่งานมันก็จะมีความพอเสร็จงานเงี้ยจะมีความรู้สึกแบบเอ้ยอยากกลับบ้านแล้วเป็นไงบ้างสบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่องส่องกล้องวงจรปิดตลอดเวลาไหมคะ
ส่องครับส่องบ่อยมากครับ
เจอเพื่อนน้อยลงไหมคะช่วงนี้
เออ
เจอเพื่อนน้อยลงไหมผมว่าเพื่อนมาหาผมเยอะขึ้นแต่ไม่ได้มาหาผมมาหาน้องโกกับเด่น อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับใช่แบบอยู่ๆก็มีคนทักมาว่าวันนี้อยู่บ้านไหมเดี๋ยวเข้ามาหาอะไรเงี้ยมาช่วยเลี้ยงครับ
เออ
ความรู้สึก feel พ่อลูกอ่อน
เออ ใช่
feel feel พ่อลูกอ่อนจริงครับแค่แบบยังไม่ได้ส่งเขาไปโรงเรียนอะไรเงี้ยผมว่า
เออ เออ
แต่พอเรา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 เลี้ยงอะ
เราเรามีแผนจะส่งส่งไปเรียนเหรอ
คิดว่าไม่ครับคิดว่าอยากเลี้ยงเองมากกว่าผมแค่รู้สึกว่าอยากให้เขาแบบเราอยากเรียนรู้ชีวิตเขาตั้งแต่ศูนย์จนวันที่เขาโตเลยใช่ครับ
เนี่ยโอมนี่เพิ่งกลับมาจาก fan meet ที่เวียดนามป่ะ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างกับการไป fan meet ที่เวียดนามครั้งนี้โอม
ก็ตื่นเต้นมากครับสนุกมากๆครับแฟนๆเวียดนามให้การต้อนรับอย่างดีเหมือนเดิมเลยครับแฟนๆน่ารักเหมือนเดิมเลยครับ
เออ เออ อืมอืม อันนี้เป็น fan meet เดี่ยวครั้งแรกของเราในประเทศเวียดนามป่ะหรือเคยไปมา
แฟนมีตเดี่ยวครั้งแรกในเวียดนามน่าจะใช่ครับถ้าจำไม่ผิดมันจะใช่ครับ
อืม อืมเป็นไงบ้างครับบรรยากาศที่เวลาแฟนคลับมารอต้อนรับตั้งแต่สนามบินไปถึง
โอ้ เป็นบรรยากาศที่พูดยังไงเดียคือเราเราดีใจแล้วเราเราอบอุ่นมากๆนะการที่เราเดินทาง overseas ไปทำงานต่างประเทศครับแล้วพอเราไปถึงมีแฟนๆรอรับ
อืม
เขาอยากเจอเรา
อืม
เราได้เจอเขาเราได้อย่างน้อยๆเราได้ทักทายกันก่อนขึ้นรถอะไรเงี้ยเวลาขึ้นรถเราก็ยังอยากทักทายเขามันเป็นความรู้สึกที่อบอุ่นเหมือนว่าเป็นครอบครัวเดียวกันเหมือนพี่
อ่า
get feel ไหมว่าผมแบบกลับมาจากต่างประเทศแล้วพ่อแม่มารอรับอ่ะ
เออ เออ
มันเป็นความรู้สึกอย่างนั้นเลยครับ
อืม
แล้วส่วน fan meet ที่จีนนี่เรากำลังจะเตรียม
อ่า
จะ
ตัวไป
ใช่
ครับ
ใช่ไหมเออเตรียมตัวยังไงบ้าง
เออ
รอบนี้
ก็รอบนี้ไม่รู้นะบอกได้ไหมอ่ะ
ได
ว่าแอบ
ประมา
้
spoil ว่า
ณหนึ่งประมาณหนึ่ง
ประมาณหนึ่ง
ประมาณหนึ่ง
มีมีมีตีกลองด้วยไงใช่
อ๋อ
ก็ก็ต้องเตรียมตัวก็ซ้อมทุกอย่างให้เต็มที่สำหรับผมเวลาผมจะทำงานอะไรถ้าผมเตรียมตัวไปดีผมมั่นใจว่า
อ่า อืม
perform มันจะออกมาดีครับ
คือเราตีกลองครั้งแรกหรือเปล่า
อืม
ถ้าเป็น fan meet เดี่ยวครั้งแรกครับ
อ่า
เออ
นอกจากตีกลองมีแบบโชว์เรือนร่างใดๆซิกพงซิกแพค
โอ้โห
<laughs> ร่างทองของเธอร่างทอง
จะได้เห็นไหม
วันนั้นคุณออฟบอกว่า
ของเธอยังไงคะ
เดือน
หุ่นคุณแซ่บมาก
เดือนที่แล้ว
เออ
คุณออฟ
โชว์ไปเยอะแล้วนะเก็บไว้เก็บไว้บ้าง
โชว์ได้อีก
ยังมียังมีสามารถไปรอดูได้ใน Kidnap
อ่า
อ่า ใน Kidnap ก็ก็ไม่เบาครับ
เออเออ
พกขนมปังมาสองก้อน
เออ
ใช่ครับ
อ่ะผลงานหน่อยโอมจะจะมีซีรีส์ใช่ไหม
ใช่ครับผมตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่ครับ Kidnap The Series ครับรับจ้างรัก
อ่า อ่า อ่าตอนนี้เหลือได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วโอ
ถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์ผมคิดว่าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับครึ่งหนึ่งแล้ว
โอ้เร็วเหมือนกันนะ
ใช่ครับเพราะว่าช่วงนี้มีความติด speed นิดนึงแล้วพอได้ทำงานกับเล้งไปในในในเรื่องของ
เออ
Kidnap นะในระยะหนึ่งแล้วผมว่าเคมีมันค่อนข้างลงตัวมากมัน
อ่า อืม
มัน
อ่ะแฟนแฟนแฟนเขารอจิ้นคู่เธอเยอะมากเลย
ใช่ใช่รอรอรอดูเลยครับพอพอเคมีมันเริ่มเข้ากันได้เต็มที่อ่ะผมว่างานมันเลยแบบ
อืม
smooth
อ่า
เราสามารถขายอะไรที่เราอยากขายไว้ได้เล้งขายสิ่งที่เล้งอยากเล่นได้
อืม
มันเลยเกิดการทำงานที่แบบ
smooth
smooth นุ่มนวลแหละ
อืม หลังๆนี้ไม่ต้องปรับอะไรกันแล้ว
เอ่อหลักๆต้องปรับอะไรไหมถ้าเป็นตัวบทบางบางซีนอะไรเงี้ยครับที่มันยากก็จะต้องจูนกันนิดนึงอยู่ครับใช่ครับ
เอาโอเคฝากซีรีส์เขาเรียกตัวเธอ
ครับฝากด้วยครับผม Kidnap รับจ้างรักครับครึ่งหนึ่งแล้วครับใกล้ๆใกล้จะได้ดูแล้วครับเร็วๆนี้ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอันนี้
Welcome to Star Society.